ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมิ้นพาเที่ยวนะครับเดี๋ยวสิพา มายังหอกาญนะครับอยู่มหาลัยขอนแก่นนะครับผมจะเป็นเปิดท้ายมขนะครับที่เขาพากันเลือกนะครับที่ หลายๆคนพากันเอื้อนนะครับว่าตลาดเปิดท้ายมขนะครับผมเดี๋ยวสิพาไปย่างเขาไปย่างในข้างในนะครับผม ครับผมบรรยากาศช่วงแรงๆนะครับผม ครับจะอยู่ด้านหน้านะครับผม เขาจะเป็น ของจีนมากมายเลยนะครับผม นี่ เขานะครับแวบ นี่ครับ นี่เขามาทางด้านหน้านะครับ ครับผม จะเป็นตลาดอ่า เปิดท้ายมขนะครับอยู่ใน อ่ามหาวิทยาลัยขอนขอนแก่นนะครับผม ครับเพื่อนครับเสื้อผ้าหน้าแพรนะครับผมหลาย ครับของจีบอเชอร์นะครับ ครับเข้ามานะครับวันนี้กับมาคนเดียวนะครับมายัง เรียนอยู่คนเดียวนะครับ หาเบิ้งของกินก่อนนะครับผม ครับ ครับบรรยากาศช่วงแรงกำลังดีนะฮะ ของของกินลายนะครับ ยอง เดี๋ยวพายางไปหลายร้านนะครับ บรรยากาศนะครับ อ่า กระเป๋ามือหนึ่งมือสองนะครับลายครับ จะเป็นสินค้าที่แบบ อ่าเพราะว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองลูกอ่าของร้านเพิ่นเสียมาขายอยู่ในตลาดนี้นะครับของตลาดของมขของเฮานี่นะครับเป็นตลาดใหญ่ครับนักศึกษานี่มาหลายนะครับผม สาวขอนแก่นเบิ่งเอาแล้วครับสาวขอนแก่นมีแต่ผู้งามนะครับผม หลายคนครับนะ ของแบรนด์นะครับผม ครับ เสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองนะครับ
ไม่แม่ใส่ไม่ได้เลย พอแม่ใส่ไปแล้วมันจะคันมันจะบวม
ครับ
แต่ของปลอมไม่ได้ ก็พูดอยู่ของแท้ไม่ลอกไม่ดำ ของแท้แต่ลอกไม่ดำนี่แหละไม่ไม่
ของชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ เยอะนะครับผม
ไปหาอันที่มันสอง
นะครับ อันนี้แค่เริ่มต้นนะครับ ข้างในงานข้างในตลาดนะครับใหญ่นะครับผม ครับเดี๋ยวเราย่างไปข้างในนะครับผม พี่น้อง คนหลายนะครับ ช่วงแลงนะครับผม ในขอนแก่น ครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นมีตรงนวด เพื่อสุขภาพนะครับ ครับเป็น แบบลำราคานะครับผม คนหลายนะครับ อันนี้อยู่ในตลาดในเมืองขอนแก่นนะครับผม ครับ ของกินก็หลากหลายครับ ครับผม นี่เรามาค้นของกินเนี่ยอย่างน้อยแล้วนะครับผม ครับ
นึกว่านางช่วยน้องขาย
นี่ครับเริ่มแรกครับ
ค่ะ
ชุดชุด
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ อันนี้เริ่มว่า กุ้ยช่ายทอดนะครับผม นี่ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยครับพี่น้อง มานี่บ่ว่าแต่ของกินนะครับ ผู้สาวก็งามๆครับอยู่ในเมืองขอนแก่นนี่ครับ <laughs>
เตียงเดียวเผา
สิบ่เป็นแล้วนะครับลูกลูกค้าร้านนี้ สิว่าเป็นลูกเขยแทนแล้วแม่
ค่าดองบ่คิดค่ะสามสิบบาทค่ะ
<laughs> จะบาทครับ สามสิบบาทนะครับผม
ค่าดองบ่คิด
อ๋อ ครับผม แม่แล้วบอกว่าค่าดองบ่คิดนะครับผม
เลี้ยงดูน้ำเลยค่ะบ่คิดค่าดองค่ะเลี้ยงดูน้ำเลย
ครับผม กุ้ยช่ายทอดนะครับ เป็นแต่แซ่บหลายครับพี่น้อง ครับผม ครับ ครับเดี๋ยวปอเปี๊ยะนะครับ โอ้ของกินหลายครับพี่น้องเพราะว่าแต่ เป็นขนม ของข้าวนะครับ หลายนะครับผมเป็นปอเปี๊ยะนะครับ ข้าวจี่แบบนี้นะครับ นะครับ อืมขนมจีบ นะครับผม โอ้ ช่วงแลงนะครับอ่าเป็นตลาดที่แบบ คนหลายนะครับผม เพราะว่าแต่นักศึกษาเพราะว่าแต่ คนวัยทำงานนะครับมานะครับผม เราก็ ย่างเข้าไปหาเบิ่งของกินเรื่อยๆก่อนครับ มันก็สิเริ่มคอแห้งแล้วนะครับหาน้ำกินก่อน ครับผม เอา เอาน้ำส้มแก้วหนึ่งครับ ขนมไข่ครับพี่น้อง
ไม่รู้
ครับ นี่ก็ได้มาแล้วครับน้ำส้มนะครับโอ้คอแห้งจักหน่อยครับย่างหลาย เอ้ยชื่นใจ ครับของกินหลายนะครับพี่น้อง ครับใส่กรอกครับ ครับ นะครับ นี่สิครับหอยนะครับ หนึ่งนะครับผม โอ้ผิดบ่ถูกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บคักครับ ครับ ครับผม เดี๋ยวเราก็กลับบ้านนะเราย่างไปก่อนครับ ตลาดลงกันหนาโอ้ของกินหลายครับพี่น้อง ครับ ช่วงแลงนะแบบ คนกำลังหลายนะครับผม
เท่าไหร่คะ จ้า ลูกหลอก
เอาย่างชมเล่นไปครับ หาย่างของเบิ่งของกินไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับ นี่ครับเพราะว่าต้มบ่ว่าหยัง นี่ได้ชุดใหญ่ๆเลย หลายครับผม โอ้ลูกชิ้นครับผมพี่น้อง ครับ นี่ครับมาจอด ร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะครับผม พี่น้อง เอากล่องหนึ่งครับผม
ไม่ ค่ะ
ครับวันนี้มากินข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ
สี่สิบจ้า
ชุดละสี่สิบบาทนะครับผม
ใช่ค่ะ
ปกติมีมื้อใดนะครับอันอยู่ อยู่เปิดท้ายแม่นครับผม
อ่ามีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
มี มีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะครับเนาะ ครับผมแต่มื้อนี้จะเป็นมื้อพิเศษนะครับเพราะว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าอาทิตย์เมื่อกี้เขามีงานในหอการ
ครับผมเพราะว่าอาทิตย์เมื่อกี้สิมีงานอยู่หอการนะครับมื้อนี้สิเป็นมื้อพิเศษเลยนะครับผมครับพี่น้องเดี๋ยวพาย่าง ชมของกินไปเรื่อยๆครับโอ้หลากหลายมากครับเพราะว่าจะ เป็นของคาวของหวานนะครับ หลายครับ มีซี่โครงบาร์บีคิวย่างนะครับ หลายครับพี่น้อง ปลาเบิกตัวบักใหญ่ โซนเขานี่ต้องเป็นโซนของกินนะครับนี่
แล้วแต่เราไม่รู้ว่ามันต้องจัดการยังไงเนี่ย
เออ
มันก็เขาเรียกอะไร
มีแต่คู่งามดิ
ถูกต้องเพราะฉะนั้น
หาขายอยู่ขอนแก่น
เงินของทุกท่านมีผลต่อพวกเรามากเลยจริงๆเพื่อนำไปจัดกิจกรรมนะครับเพื่อสนับสนุนการศึกษาให้น้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างเนี่ยกิจกรรมของเราก็บอกเลยว่าได้การเรียนรู้ที่สิ่งที่สิ่งได้ทำให้เรื่องน้องสาวและเด็กเรื่องที่สวยงาม
พี่น้อง
เออ เอาดูนะ เออเกิดประโยชน์สูงสุดเออ ถูกต้องครับ
ครับโอ้หลากหลายมากครับพี่น้องเลย หา เออบอกมือบอกมือใส่ บอกมือใส่ก็ต้องอุดหนุนสักหน่อยนะครับผมครับสวัสดีครับ เอากล่องหนึ่งครับชุดหนึ่ง เอานี่ครับ เอาเป็นว่ามาเกาหลีไก่กระเทียมฮะ นี่ครับ โอ้พี่น้องเอ้ย คุณ สินค้าเกาหลีกันมากครับพี่น้อง พ่อค้าก็มีแต่ผู้หล่อๆงามๆนะครับ <laughs> ครับผม หกสิบบาทนะครับผู้ใด ผ่านมากับมากันได้นะครับอยู่ ตลาดมอขอเปิดไทยนะครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับพี่น้องเดี๋ยวเขายางต่อครับ หาของกินไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจะเป็นชูชีนะครับคุณ หลากหลายมากครับ เมื่อกี้เห็นผู้สาวบายๆใส่เขาก็เลยอุดหนุนเพิ่นจักหน่อยครับเมื่อกี้ ครับผม ย่างต่อครับ อีกอีกร้านนึงครับผม ผู้ใดไม่ได้เคยกินนะครับไข่เข่านะครับ ยี่สิบบาทนะครับผม ไข่ข้าวนะครับพี่น้อง พูด มันอบมาใหม่ๆครับ นี่นะครับ ย่างต่อครับเฮา บ่ว่าขนมขนมไทยนะครับ เป็นตาแซ่บมากครับเฮ็ดเบิ่งหน้าตานะครับผม นี่ครับเบิ่งขนมไทยนะครับผม มาประยุกต์ให้เฮ็ดหน้าตานี่งามมากครับพี่น้อง งามเลยเด้อครับนี่ เป็นตะโก้นะครับหม้อแกงนะครับ ครับเดี๋ยวผมสั่งแล้วจ่ายเงินเพิ่นอย่างก่อนครับพี่น้องครับผมครับเดี๋ยวย่างต่อนะครับพี่น้องพี่น้องเอ้ยมาคนเดียวเริ่มจะถือว่าไหวแล้วล่ะนักแล้วพูละมื้อนี้ตากล้องบ่มานำโอ้ย่างคนเดียวไปก่อนครับแต่ว่าล่ะครับของกินในตลาดนี่หลายครับผมคนก็หลายผู้สาวก็หลายนะครับนี่คือครับบ่ทันได้สุดเลยครับบ่ทันได้พาย่างอ้อมหมดนะครับนี่อันนี้แค่แบบโซนของกินซื่อๆนะครับหลากหลายมากครับพี่น้องน้ำหมักม่วงยำหมักม่วงนะครับอ่าขนมพี่น้องเอ้ยครับเดี๋ยวเรามาโซนของกินแล้วเนาะเดี๋ยวเราสิไปทางเดี๋ยวเราสิเข้าไปทางโซนของใช้บ้างนะครับผมของใช้เสื้อผงเสื้อผ้านะครับครับพี่น้องยังนะครับ คือเบอร์เชอร์พวกของกระโดดนะครับครับยาน้ำหอมนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพายางกันนะครับผมนี่ครับคนหลายมากนะครับพี่น้องอ่าสาวขอนแก่นนี่แต่ผู้งามๆนะครับพี่น้องย่างไกลไปไกลมาอยู่นี่ผู้ใดอยู่จังหวัดอื่นนะครับมาเบิ่งเอานะครับผมสาวขอนแก่นนี่มีแต่ผู้งามนะครับผมผมย่างไปย่างมาผมก็ตาลายแล้วล่ะ <laughs> งวกไปงวกมาอยู่ครับ วันนี้นะครับอ่า มิ้นพาเที่ยวนะครับ เดี๋ยว พายางเรื่อยๆนะครับพี่น้อง อย่าลืมไปกด ไลค์กดแชร์ให้นะครับ มินพาเที่ยวนะครับผม นี่นะครับ มาย่างตลาด หอกาญนะครับผม ตลาดมขเปิดท้ายนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผม
โอ้ ใช่แล้วครับผมก็
เสื้อผ้า
ทุกท่านที่เดินสัญจรไปผ่านมานะครับก็สามารถที่จะร่วมสมทบทุนกับพวกเราได้นะครับผม มากหรือน้อยไม่เป็นไรเลยนะครับผมขอแค่ทุกท่านเนี่ยแบบว่าแบบมีใจอะไรอยากแบบ
นี่นะครับ ของกิน
พวกเราก็เต็มใจครับผมแล้วก็จะนำเงินทุกบาททุกสตางค์
หลายนะครับ ว่าท่านได้แล้วอยู่เด้นะครับ ของกินเนี่ย
จุดอย่างแน่นอนนะครับผมใช่ไหมครับคุณเป้ โอเคครับผม
หลายครับ ของของไทยโบราณ แมงทอด
อ่า
หลากหลายมากครับมาย่างไปครับ
อ่าสวัสดีครับผม พวกเรานะครับมาจากชมรมอนุรักษ์สภาพแวดล้อมและทรัพยากรมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอบคุณครับ
อ่า
ครับอ่ะ ครับผมขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผม
นี่ครับใส่กรอก กินใส่กรอกจังหน่อยครับพี่น้องเอ้ย
สภาพแวดล้อมและทรัพยากรมหาวิทยาลัย
คุณใส่กรอก
ผมพวกเราเนี่ย
ย่างร้อนๆรส
บอก
ใส่ยาวๆเป็นอันเลย
ผม ชมรมของพวกเราเนี่ยกำลังมีการจัดค่ายเกิดขึ้นค่ายของพวกเราเนี่ยมีชื่อว่าอะไรครับผม เราก็จะเอาเงินเนี่ยไปทำอะไรพวกเราไม่ได้เอาไปแบบ
ครับ
พวกเราเอาไป
ใส่กรอกก็ได้แล้วครับใส่กรอกพี่น้อง
ครับผม เอาไปเขาเรียกว่า
โอ้ยหลายแล้ว
เป็นส่วนกลางในการจัดค่ายเยาวชนศึกษานะครับผมนี่เป็นค่ายที่
ผู้เดียวคนถือขวางกับบ่มีให้ มาถือให้นะครับ
แล้วครับผม
เราทำเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมเนาะเขาเรียกว่าถือว่าเป็นการช่วยเหลือสังคมไปในทางอ้อมแล้วกันอาจจะไม่ตรงขนาดนั้นแต่ว่าเชื่อว่าอย่างน้อยเราได้มอบโอกาสได้มอบเขาเรียกว่าคนที่ได้มอบเขาเรียกว่าสร้างความรู้ให้กับ
บรรยากาศเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ
น้องๆรุ่น
เพราะว่าจะเป็น
นะครับเหมือนพวกเรามายืนกันตรงนี้เนาะพวกเราก็มาด้วยใจนะครับผมแต่พวกเราจะไม่มีทางที่จะส่งมอบสิ่งที่พวกเรามีได้ถ้าพวกเราไม่มีทุนทรัพย์ในการที่จะ
กระเป๋ามือสองครับมือหนึ่งมือสองนะครับมีหมดครับพี่น้อง มาย่างกันเบิ่งได้นะครับผมถูกๆนะครับ
สร้างค่ายนี้ขึ้น
เป็นตลาดเปิดท้ายมขนะครับผม
คนรู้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 
จะมีช่วงประมาณวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นะครับผม มันมีสามวันนะครับ แต่ต้นเดือนนี่ก็สิมีตลอดนะครับผม ครับ ของมือหนึ่งมือสองนะครับมีหลากหลายมากนะครับพี่น้อง โอ้น่ารักครับ พี่น้องชาวขอนแก่นนี่